นอนเป็นยังไงคนตายนอนเหมือนกับท่อนไม้ท่อนฟืน พระองค์จึงได้ตรัสถามภิกษุว่าเธอเห็นเขาลากกิ่งไม้ใบไม้ได้ไหมเห็นพระเจ้าค่ะเธอรู้สึกยังไงกับกิ่งไม้ใบไม้ที่เขาลากนั้น ภิกษุบอกว่าไม่รู้สึกอย่างไรเลยพระเจ้าค่ะเฉยๆพระเจ้าค่ะ นั่นแหละเธอจงทำความรู้สึก เฉยๆในอะไร ในรูป ในเวทนาในสัญญาในสังขารในวิญญาณ ก็คืออย่าไปดีใจเสียใจสุขทุกข์กับมัน อย่าไปให้ความชอบหรือไม่ชอบกับมัน อย่าไปให้ความสำคัญกับมันให้วางจิตเป็นกลาง ก็คือจะได้ไม่ยึดอุเบกขาเนี่ยมันจะทำให้ไม่ยึดว่ารูปเป็นของเราเวทนาเป็นของเราสัญญาเป็นของเราสังขารเป็นของเราวิญญาณเป็นของเราเห็นไหมคะพระองค์บอกว่าให้เราทำจิตเนี่ย ให้เห็นร่างกาย เหมือนกันกับกิ่งไม้ใบไม้ที่เขาลากไปนั่นแหละ มันจะได้ไม่เจ็บ ใช่ไหมคะเพราะอะไรเพราะกิ่งไม้ใบไม้นั้นมันเป็นเพียงรูป แต่ถ้ามีความเป็นเราเข้าไปในรูปเมื่อไหร่เป็นไงคะ ลองถูกลากไปสิมันก็เจ็บปวดทันทีมันก็มีเวทนาขันธ์ทันที ถ้าเรามีความเป็นเราในรูปมีความทรงจำขึ้นมาเป็นไงคะความทรงจำนั้นก็เป็นเราทันที ความคิดก็เป็นเราทันทีวิญญาณก็เป็นเราทันทีเห็นไหมคะพระองค์สอนให้เรา เนี่ยค่ะให้ถอนความเป็นเรา ในรูป ในเวทนาในสัญญาในสังขารในวิญญาณซะ ถอนความเป็นเราก็คือถอนความพอใจ เห็นไหมคะถ้าเรามีความพอใจอยู่ตราบใดเราก็มีความรู้สึกว่า ร่างกายเป็นของเราใช่ไหมคะ เวทนาสุขทุกข์เป็นของเราสัญญาเป็นของเราสังขารเป็นของเราวิญญาณเป็นของเรา ด้วยเหตุนี้พระองค์จึงตรัสแสดง ที่ตั้งของวิญญาณว่ายังไง วิญญาณเมื่อเข้าถือเอาซึ่งรูปมีรูปเป็นอารมณ์ตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ได้นี่พระอรหันต์จะเห็นว่ามันตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ได้แล้วดับไป ไม่มีความพอใจ พระอริยบุคคลจะกำหนดทันจะไม่มีความพอใจจะวางเฉยในอารมณ์ตรงนั้น แต่ปุถุชนผู้ไม่ได้สดับและไม่ได้ฝึกเป็นไงคะ เมื่อถือเอาซึ่งรูปตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ได้มีนันทิคือความเพลินเป็นที่เข้าไปซ่องเสพ วิญญาณนั้นเห็นนะคะก็ถึงความเจริญงอกงามไพบูลย์เห็นนะคะนันทิมาจากไหนเห็นนะคะ นี่ไง ตัวตัณหา เห็นนะ พอตัวตัณหาเนี่ยพอวิญญาณเนี่ยมาตั้งทำหน้าที่ทำให้รู้แจ้งซึ่งรูปเนี่ยค่ะ ในขณะที่เขาทำหน้าที่กันไอ้ตัวนี้แอบมาด้วย แอบมาจอบเอาเขา เขาก็บ่สนใจเพิ่นแล้วเขาบ่ฮู้เขาเฮ็ดหน้าที่เขาก็ตายดับไปโลด เพิ่นก็บ่ยอมเสียเอาอีกเป็นไงคะมีอุปาทานเกิดขึ้นเข้าไปยึดว่าวิญญาณของฉัน ร่างกายของฉันเสร็จแล้วพอเข้าไปยึดปุ๊บ เป็นไงคะมันเก็บภพชาติ